ครับเราจะดูข้อสอบ PAT สองนะครับในส่วนของวิชาเคมีนะครับข้อที่หกสิบสี่ครับหนูดูข้อที่หกสิบสี่ตามพี่มาสิฮะ หกสิบสี่ หกสิบสี่โจทย์สั้นๆครับก็ถามว่าสาหร่ายของสารอินทรีย์ในน้ำชนิดใดมีค่า pH ใกล้เจ็ดมากที่สุด นะฮะซ้ำอีกทีครับสาหร่ายของสารอินทรีย์ในน้ำชนิดใดมีค่า pH ใกล้เจ็ดมากที่สุดเขาต้องการ pH ที่มันใกล้เจ็ดนะครับนะฮะหรือพูดง่ายๆคือเป็นกลางนั่นแหละนะฮะใกล้กลางหรือเป็นกลางนั่นแหละครับ นะเป็นกลางที่สุดหนึ่งสบู่สอง กรดอะมิโน สาม นะเกลือโซเดียมอะซิเตตสี่ผงชูรสนะฮะหนึ่งสบู่สบู่คือเกลือโซเดียมหรือไม่ก็โพแทสเซียมของกรดไขมันนะฮะ อาร์ ซี โอ โอ เอ็น เอ หรือ อาร์ ซี โอ โอ เค ก็ได้นี่คือสบู่ นะฮะสบู่จะมีสมบัติเป็นเบสครับ หนึ่งไม่น่าเลือกละครับ นะสบู่เป็นเบสนะฮะถ้าหนูมองให้เป็นมันคือเกลือของกรดอ่อนเบสแก่นะครับมันจะมีสมบัติเป็นเบสครับส่วนสองกรดอะมิโน นะกรดอะมิโนนะครับถ้ากรดอะมิโนจาก นะจากสิ่งมีชีวิตก็จากร่างกายคนก็ยี่สิบชนิดนะครับยี่สิบชนิดนั้นขออนุญาตบอกเลยนะครับมีทั้งที่เป็นกรดนะครับมีทั้งที่เป็นเบสแล้วก็มีทั้งตัวที่เป็นกลางนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะสนกรดอะมิโนตัวไหน เวลาเอ่ยคำว่ากรดอะมิโนไม่ได้หมายความว่าเป็นสารชนิดเดียวแต่มันเป็นชื่อของกลุ่มสารโอเคนะครับนะอย่างที่บอกกรดอะมิโนในธรรมชาติมียี่สิบชนิดครับนะฮะมีทั้งที่เป็นกรดเป็นเบสแล้วก็เป็นกลาง โอเคนะครับต่อมาข้อที่สามครับเกลือโซเดียมอะซิเตตโซเดียมอะซิเตตเกลือสูตรอย่างนี้ครับ ซี สาม ซี โอ โอ เอ็น เอ ฮะโซเดียมอะซิเตตเป็นเกลือของกรดอะซิติกกับเบสโซเดียมไฮดรอกไซด์กรดอะซิติกเป็นกรดอ่อนโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่เกลือตัวนี้จะมีสมบัติเป็นเบสจ้ะหนูจ๋า นะครับเป็นเบส <laughs> ข้อสี่ล่ะครับผงชูรสฮะ นะผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตครับ นะผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับนะหมู่ฟังก์ชันมีทั้งหมู่ที่เป็นกรดเหลือนะครับและมีหมู่ที่เป็นเบสนะฮะหักล้างกันคร่าวๆผงชูรสมันจะเป็นกลาง <coughs> เคยทดสอบผงชูรสไหมครับ ทดสอบด้วยกระดาษลิสมัสแดงก็ไม่เปลี่ยนสีน้ำเงินก็ไม่เปลี่ยนสีนะฮะก็กึ่งจำเอานิดนึงก็ได้นะ นะผงชูรสเป็นเบสครับโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะฮะไม่เปิดสูตรให้ดูละเอาคร่าวๆเท่านี้นะฮะจำไปนะนะจำไปนะเบ็ดเสร็จหกสิบสี่พี่เคเฉลยข้อที่สี่ครับ ผ่าน